สวัสดีครับเว้วันนี้เราจะไปไหนกันครับผม
สวัสดีครับ ไปเซ็นทรัล
เซ็นทรัลไม่ใช่ครับ ไปฟิวเจอร์ครับ เพอร์ซี่จะไปซื้ออะไรที่ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จะไปซื้อเลย
แม่บอก แม่บอกว่าจะพาไปซื้อตุ๊กตา
ซื้อตุ๊กตา แล้วตัวซี่อ่ะที่ไหนบอกซี่จะซื้ออะไรพ่อ
ความจริงแล้วจะไป จะไป
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลแล้วก็จะไปซื้อมิซูสองให้พ่อเป็นรถของเล่น
เป็นรถของเล่นโทมิก้าใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดพ่อ
Okay.
อ๋อได้ของขวัญวันเกิดจากเพอร์ซี่นะครับทุกคน
นั่นเอง
ได้รถมิซูสองเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับ
มีหรือเปล่า
เพราะว่า
ใช่แล้ว
เหมือนว่ามิซูสองจะหายากมาก นะมาถึงแล้วเรียบร้อยฟิวเจอร์พาร์คนี่ แต่ว่าเราต้องไปหาร้าน เซ็นทรัลนะลูก เซ็นทรัลถึงจะมีรถของเพอร์ซี่ขาย ไปไหนก่อนไปเซ็นทรัลหรือว่า หรือว่าไปมินิโซ แม่บอกว่าให้ไปของซี่ก่อน ไปนำไปเลย
ลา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 
เอาระวังชนเพื่อนดิ ไปนู่นเซ็นทรัลอยู่นู่น
ไหน
ต้นไหนเห็นเปล่า น่าจะมีอยู่ในนั้นอ่ะ ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้อันนี้จะเป็นโซน น่าจะเป็นโซนของเล่นเด็กผู้หญิงนะลูกเนี้ย
ไม่รู้
ฮะ ใช่ไหม เนี่ย
เห็นอะไรข้างหน้ายักษ์ยักษ์ไหม
ฮะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
ต้นไม้คริสต์มาส
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าว
มีสองต้น
นี่เหรอ นี่ไงมันหมุนได้ด้วยนะ
ใช่
พี่
ใช่แล้ว
ทำไงมันถึงหมุนได้ ดูข้างใต้ดิ
ตรงนี้ มันให้เราหยอดตังค์ได้ด้วย
นี่เหรอ หยอดตังค์ได้ด้วยเหรอ ไหนของเล่นเด็กผู้ชายอยู่ไหน
ไม่รู้
นู่นทางนู้น
นี่เหรอ
นี่นี่นี่
ไหน นี่เหรอ
ใช่เดินไปเลย
นี่ไงโทมิก้า
ไหน
นี่โทมิก้า
นี่เหรอ
หลบกันหลบกัน
หลบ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  โอ้
นี่มันฟองปิกาจู
นี่มันคือเมืองของเพอร์ซี่เลยนะเนี่ย แม่หนีไปแล้วครับดูแม่หนีไปแล้วพี่
ไปดูกันตรงนี้กัน
นี่แม่หนีไปแล้ว
ไม่นะ
ครับ
เราดูมิซูสองกันก่อนดิ เปิดมิซูสองดู
อันนี้คือที่จะพาพ่อมาซื้อเหรอ
ใช่แล้ว นี่นี่ก็เท่เนี่ย
วันนี้เราคือมาดูโทมิก้านะครับ แต่เพราะว่ามันไม่น่าจะมีนะมิซูสองอ่ะ มีเปล่ามีไหมอยู่ตรงเนี้ย
ปาโท พ่อพ่อ
ครับ
นิสสันสกายไลน์
ไหน
นั่น สีเทา
คันคันในด้วยเหรอ
มันสีเทาอ่ะ
อ๋อโอเค ไม่เห็นมีเลยมิซู
นี่นี่ก็ไม่สูนะ
แต่ว่าเป็นรถไม่ใช่มิซูสองนี่
แต่คันนี้ก็เท่นะ
ถ้าไม่มีทำไงอ่ะ
ต้องแล้วคันนี้ก็เท่
ไม่มีทำไง พี่ถ้าไม่มีมิซูทำไง
เอานิสสันสกายไลน์
คันอื่นแทนเหรอ
หืม
ดอทไหมดอทพ่อก็ชอบนะ
อืมนิสสันสกายไลน์ในนี้มีแต่เราเอาไม่ได้
คันนั้นคันนั้นแพงคันนั้นเป็นพันเลยลูก
นี่ นี่ก็มี นี่
หรือไปดูฮอตวิว
ล็อกการ์ตูน แต่ฮอตวิวก็ได้ฮอตวิวอ่ะ มิซูสองอ่ะ
อ่าเดินหาดิเดินหาฮอตวิว
มิ มิซูสองฮอตวิวเคยมีนะ ไปดูใน Pinterest เจออยู่
ดูในไหนนะ
Pinterest
Pinterest เองเล่น Pinterest ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้มันก็โซนหน้ากากฮักแล้วอะ
ดูไปเรื่อยพอดูแอป Pinterest แล้วมันก็เริ่มมีอันสีเขียวมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรถประกอบที่จะดูนั้นน่ะ
ไหน
เนี่ยรถประกอบอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
มันมันไม่ใช่นี่มันหุ่นยนต์
อ๋อแต่นี้มันคือกันดั้ม แต่มันน่าจะมีรถประกอบเหมือนกันนะแบบเนี้ย
โอ้ มอเตอร์ไซค์อะไรมาอยู่ตรงนี้
เท่ไหมล่ะ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ตูดเป็ด
นี่ มีหมวกกันน็อกด้วยนะ นี่เฮ้ยแปว
ลูกบอล มันลูกบอล
ลูกบอล หมดแล้วของเล่น
ฮอตวิวฮอตวิว ดูเป็นฮอตวิวดูก่อน
สกูตเตอร์ไหม
โอ้
นี่ไง balance bike เหมือนของซี่เลย ใช่ไหม
จำกันได้แล้วไหมที่ ที่เราซื้อกันเป็นคันสีเหลือง
มีคลิปไปแล้ว
ใช่แต่ของเราสีแต่ของเราสีเหลืองอันนี้เขาเอาแต่ของผู้หญิง
เหมือนกันสีฟ้าใช่ไหม
อืมสีชมพูกับสีฟ้าของผู้หญิงแต่สีเขียวน่าจะของผู้ชาย
โอเค
ใช่พ่อสีเขียวของผู้ชาย
อ้าวเหรอ
นี่มอเตอร์ไซค์เด็ก วิว
หืม
แต่รางฮอตวิว
นี่ไงมีกล่องแล้วนี่ไง <coughs> นี่แหละน่าจะเป็นโซน Hot Wheels แล้ว
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ มีกล่องขายด้วยนี่ แล้วก็ราง รางกี่บาท ร้อยเก้าบาท นี่ไงกล่องกล่องที่ซี่มี
โซนฮอตวิวอยู่นู่น
นั่นมาเจอแล้วเห็นไหม เจอแล้วนี่ไง
ฮอตวิวฮอตวิว
Hot Wheels
มีมีฮอตวิว
นี่ไงฟาสอ่ะที่พ่อบอกอ่ะ
อันนี้ฮอนด้า
หืม
นี่ฮอนด้าพ่อ
แสดงว่าต้องมีมิตซูไง หาเลยไหนหามิตซูให้พ่อ
มิซูอยู่แถวนี้
คันที่ที่จะซื้อให้พ่อ ตอนนี้เราช่วยกันหามิตซูก่อนนะครับ เจอไหม
อืมอันนี้มันนิสสัน
คันนี้นิสสัน
ในเกมคอมอันนี้ บี เอ็ม อันนี้รถเบนซ์
แต่อาซี่ไม่เจอมิตซูเอาดอทก็ได้นะ แต่ว่าเจอแล้วนี่ไงสกายไลน์
นี่นี่มันซูบารุ
ฮะ
ซูบารุ
ไหน
รุ่นมัน
ซูบารุเหรอ แน่ใจเหรอ เดี๋ยวพ่อดู มันจะมีชื่อรุ่นบอก อ๋อซูบารุเอเมนซ่า เนี่ยคันนี้ซีรีส์ Fast หมดเลย
ไหน
Fast
นี่เอาดิรุ่นเก่า
ใช่คันนี้ คันนี้ในเรื่องอ่ะเขาไปแข่งแล้วก็โดนยึดรถไป
นี่ไงนี่ไง อันนี้ก็คันที่พ่อขายไปแล้วเนี่ย
คันนี้ไม่น่าจะมีมิตซู อีโวลูชันแล้วนะ
หืม
ไม่น่าจะมีอ่ะ
หาพวกรุ่นเบนซ์ยังมีเลย
หืม
หาพวกรุ่นรถเบนซ์ยังมี
โน้น อย่างงี้ไม่มีทำไงอ่ะ
พ่อบอกเอาดอสแทนก็ได้
รถคือคันนี้เปล่า คันนี้ไหม
ตอนนี้มันนิสสันสกายไลน์
อ้าวงั้นก็นิสสันสกายไลน์ก็ได้อะดิ ไหนดูดิเออนิสสันสกายไลน์จริงๆด้วย
เอาเชฟไหมเชฟ
มีเหรอ
เอาฟอร์ด นี่พ่อเชฟ
เพราะว่าซูบารุก็สวยนะ หรือไม่คันนี้ก็ได้นะ
นิสสันเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ฮอนด้าสีชมพู ซี่ว่าถ้าซี่ซื้อมานะแม่ชอบสีชมพูนมซี่ว่าซี่ซื้อมาให้แม่ดีกว่า
รถของซุกี้ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะลูก อันนี้อยู่ระหว่างเลือกอยู่นะครับ นี่เป็นไง เลือกไม่ถูกเหรอ
ไม่หามิซูสองให้เจ้า
อ่ามิซูสอง
อันนี้อันนี้รุ่นอะไรนี่
อันนี้ก็ไม่ใช่นิสสันซีเวีย
นิสสันซีเวีย
ใช่
จริงด้วย
ถ้ามันไม่มีซูบารุก็ได้นะ
บารุฉันว่าไม่สวยฮอนด้ารุ่นเก่าสวยไหม
ไม่สวยเลย
เออฟอร์ดนี่ฟอร์ด เนี่ยฟอร์ดเนี่ยเอาไหมฟอร์ด
เออฟอร์ด ฟอร์ดก็สวยอยู่ คันนี้ก็สวยอยู่
เอาเฟอร์รี่
คันนี้ก็สวยอยู่
ไหน
เนี่ย เป็นซีรีส์ฟาสไง
เบอร์ สามเจ็ดเหรอ
ใช่ซีรีส์ฟาส
รุ่นอะไร โฟล์มั้ง รุ่นอะไรก็ไม่รู้
แลนเซีย
เลนเซีย
ใช่ อ่าตอนนี้
ตอนนี้เราได้รถมาแล้วที่แท้ความ ที่จริงแล้วเราจะซื้อมิตซูสอง
แต่ว่า
พ่อแต่พ่อเอาดอทชัตเตอร์แทน
เพราะว่ามิซูสองมันไม่มีลูก
ใช่แล้ว
เราเปลี่ยนมาที่กระบะลดราคาแทนนะครับนี่ มาจูเลตลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เปิดตาก็ได้นะพ่อ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
พ่อรัก
นี่ไงนี่ไง เอามาจูเลตก็ได้รอบนี้นี่ Honda เปิดเปิดประตูได้ด้วย
ไม่ได้
นี่
มีฮอนด้า
ซีเลือกเลยอ่ะ เอาเอาเก็บดอกให้พ่อด้วย เดี๋ยวมันเป็นรอยป่ะดูก่อน แต่ว่าสีม่วงพอดีเลยนะโอเคพ่อเอาคันนี้แหละ
พ่อได้สีม่วงพอดีเลยเหรอ
ใช่ นี่นี่คันนี้ก็ฟอร์ดมาแตงนะ
โหลายเท่อะ
โอ้หลายเท่ไหมล่ะ แล้วก็นี่ Audi
เอาดิรู้แล้ว
นี่ไงนี่ไง อันนี้ก็ดอนนะลูก
ถ้าเป็นแม็กถ้าเป็นแม็กบ็อกมีที่ห้าบอกทุกอย่าง
ไม่นี่ก็มีเหมือนกันซี่ที่ชอบคันไหนอ่ะดอสอ่ะ สีม่วงกับสีเนี้ย พี่ดูดิ
ฉัน
เห็นไหม แต่ว่าคันนี้ล้อมันเท่นะ สีม่วงล้อมันเท่
อันนี้แม็กฮอนด้า
ประตูเปิดได้เหมือนกันแต่นั้นน่ะ เป็นสีส้ม
นี่กระโปรงหน้าดำอันนี้กระโปรงหน้าไม่ดำซี่คิดว่า
พี่คิดว่าไง แล้วคันนี้พี่ก็ยังไม่มีแน่นอนพอร์ต
ซี่คิดว่าสีดำสวยกว่าเพราะพ่อไม่ชอบแม็กดำ คันนี้สวยกว่า
คันนั้นใช่ไหม
เพราะพ่อชอบแม็กดำไงจำไม่ได้หรอ
แต่พ่อเอาคันนี้แล้วกันนะพ่อขอเอาคันนี้ได้ปะ
ลืมหมอลืมหมอ ได้คันไหนก็ได้ตามใจเจ้า
สีม่วงนะเพราะว่าเป็นวันเกิดพ่อไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วตามใจเจ้าเลย
เฮ้ยรอบนี้มาตูเลตดีอ่ะ นะครับที่ที่ไหนนะลูกฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ใช่แล้ว
นี่เป็นกองเลย
มันถังเลย
นี่นิสสันเซฟิโร่ก็สวย
เลย
คันนี้ก็ที่ยังไม่เคยมีแน่นอน
ใช่
นิสสันเซฟิโร่ นี่แล้วก็มีสีแดงด้วย
โอ้
ดูดิว่าชอบคันไหน แต่พ่อเอาแล้วคันนี้หนึ่งคัน
นี่ตกลง
ครับ
ตกลงเจ้าหลอกให้ข้าซื้อเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ก็ซี่บอกว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้พ่อไง
อ่า
แต่หมายถึงว่า พี่ไม่เอาเหรอพี่จะซื้อคันเดียวเหรอ
ให้เจ้าคนเดียว
เนี่ยคันนี้ก็สวย
เฟอร์รารี่ปะ
คันนี้พอช เฮ้ยสีน้ำเงินนี้สวยมาก นี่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 
ไหน
นี่นี่เนี่ยคันเนี้ย จากกัวเนี่ยอันนี้เหมือนในฟาสเลยอ่ะ
อันอันนี้โตโยต้าอันนี้จากัว
เนี่ยเนี่ยคันนี้เหมือนในฟาสเลยที่มันขับอ่ะ
แล้ว
อันนี้กันดอสรุ่นใหม่อ่ะเนี่ย
ดูสิ ฮะ
ที่พระเอกขับเปล่า
โดนลูกใหม่
สีแดงอ่ะ ไปไหนแล้วว่าของฉันอ่ะ
นี่
โอเค
ตอนนี้ที่พ่อวางไว้นู่น
นี่เปิดประทุน ซี่เปิดประทุน ถอดได้ด้วย
ถอดหลังคาได้ด้วยเหรอ
ใช่
เจ๋งอยู่
อ้าวแล้วซี่ไม่เอาเหรอตกลง
ฉันไม่เอาให้เจ้าคนเดียว
พ่อคันเดียวเหรอ คันนี้เท่อะ วันนี้วันนี้เราตัดสินใจได้หนึ่งได้หนึ่งคันแล้วนะครับ รถคันนี้ก็เท่นะเออคันเดียวแบบซี่เลย
เมื่อกี้ที่เห็นรถเต่าลายสวยๆอยู่
รถเต่าเหรอ
คันสีแดงอะค่ะนี่ไงนี่ไง นี่ลายสวยไหม
โอ้โหลายอย่างลายสงกรานต์
อันนี้ฟอร์ดอันนี้โฟล์ค
ลายอย่างกับการ์ตูนผู้หญิงอ่ะ
พ่อดูก่อน
ครับ
อันนี้ฟอร์ดอันนี้โฟล์ค
อืม แต่ว่าลายอย่างการ์ตูนผู้หญิง
อืม
พอได้แล้วหนึ่งคัน
อันนี้รุ่น
อันนี้หนึ่งคัน
โว้
เจ้าไม่เอาเหรอโฟกสวยนะเนี่ย เนี่ย พอสเนี่ย
ฉันไม่เอาไม่เจ้า
งั้นพ่อซื้อให้ซี่คันหนึ่งเอาไหม
ฮะ
พ่อซื้อให้ซี่หนึ่งคัน
ไม่เอาซื้อไปโคโดนใจว่า
ไม่ว่า
ว่าดิ
คือคันนี้เท่อะ
ไปเปิดตาไหม
อืม
ไม่ใช่ The zombie is coming. นี่คือคนที่เราลงโทษด้วยการที่ผิดสัญญา จำกันได้ไหม
Wow.
ไม่ก็ฉันบอกเพื่อนๆเฉยๆว่านี่คือคนที่เราลงโทษที่ ที่เราที่แม่บอกว่าแม่จะขัดตัวกันใช่ไหม มั่วตรงไหนมั่วตรงไหนผิดสัญญาชัดๆเลย เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ ถ่ายดูถึง จ่ายตังค์กัน เลย รอกันก่อน แล้วถึงบ้านจะได้เล่น
นี่ไงซี่ได้แล้ว นี่ ได้แล้วนี่ของขวัญวันเกิดที่ซี่ซื้อให้พ่อ
ใช่แล้ว
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โหส่งมอบ
ได้มาแล้ว
เป็นอะไรนะข้างในอ่ะ
ข้างในเป็น Hot Wheels
ภารกิจซื้อรถเราสำเร็จแล้ววันนี้
ใช่
แต่ว่าไม่ได้รุ่นที่ที่เราตั้งใจนะ
มัน
ได้เป็นรุ่นอื่นแทน
ใช่ได้ Dodge Charger รุ่นเก่ากับ
ฟอร์ด
Ford Mustang รุ่นเก่า
นี่ในถุงนี้แล้วนี่
เสร็จแล้วจ่ายตังค์เสร็จแล้ว
แต่โอเคนะพ่อก็ชอบอยู่ครับ
ใช่เพราะพ่อชอบ Dodge
อ่ะต่อไป
เรา
ไปดูภารกิจแม่ต่อทีนี้
เราเจอต้นคริสต์มาสกันอีกแล้ว